เปิดเส้นทางรักต่ายสายธารกับผู้สื่อข่าวช่องดัง ทำไมถึงเลือกคนนี้ สาเหตุตัดสินใจเปิดตัวรักใหม่ รายการคุยแซ่บโชว์วันนี้ได้พูดคุยกับนักแสดงสาวจิตอาสาต่ายสายธาร หลังออกมาประกาศคบหาผู้สื่อข่าวช่องดัง ตั้ม ผดุง แถมตอนนี้ยังคลั่งรักแบบสุดๆ ย้อนเล่าจุดเริ่มต้นรักครั้งนี้ได้มาเพราะเพื่อนเป็นพ่อสื่อ คุณตั้มเป็นแฟนคลับของคุณต่ายจริงหรือเปล่า ตั้ม จริงครับ ตั้งแต่หนังเรื่องแรกๆที่ต่ายเล่น ปลื้มที่เขาสวยมาก เคยเจอกันแล้วสมัยก่อน เคยเจอที่ไหนคะ ตั้ม เคยเจอที่รายการ ตอนนั้นเป็นบรรณาธิการ เขาจำไม่ได้ แต่เราจำได้ทุกอย่างเลย ทำไมตอนนั้นไม่จีบไปเลย ตั้ม คือตอนนั้นเราขี้อาย จีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่ง ตอนแรกที่เขามาออกรายการ แล้วก็นั่งมองเขาอยู่ แต่เขาค่อนข้างจะวิชาการหน่อยนึง เพราะตอนนั้นเขาเพิ่งไปช่วยคดีแตงโมมา วันนั้นเราก็นั่งฟังนั่งยิ้ม ทีมงานมองมาเราก็นั่งยิ้ม ตอนเจอเขาครั้งแรกมีความคิดไหมว่าจะจีบเขา ตั้ม ไม่เคยคิดเลย ไม่ได้อยู่ในหัวสมองด้วย เพราะว่าเรามันคนธรรมดา และเขาเป็นดาราด้วย ระดับนางเอก ตอนนั้นรู้ว่าชอบ แต่ไม่กล้าคิด เจอดารามาก็เยอะทำไมต้องไปต่ายสายธารคนเดียว ตั้ม คือเราชื่นชอบเขามาตั้งแต่วัยเด็ก แอบชอบเขามาตั้งแต่ตอนเป็นดาราแรกๆ แล้วได้มาคุยกันเพราะอะไร เห็นว่ามีพ่อสื่อ ตั้ม เพื่อนของผมเป็นพ่อสื่อ ในวันนั้นไปดูคอนเสิร์ตเสกโลโซ พอดีเจอเพื่อน อยู่บนเวทีพอดีก็เลยโทรเรียกเพื่อนลงมาหน่อย จะให้ลงมาคุยกัน เพื่อนก็บอกว่าตั้มโสดนี่ ต่ายก็โสด ตอนนั้นคิดไหมว่าเป็นต่ายสายธารคนที่เขาบอก ตั้มคิดครับ เพราะเขาถ่ายรูปด้วยกันบ่อย เขาก็ไม่รู้ว่าผมแอบชอบต่ายอยู่ ถามโดยไม่รู้เลย พอเขาพูดก็รู้สึกฮึกเหิมแบบมีพ่อสื่อแล้ว เขาก็โทรไปหาต่ายเลย ให้รับเฟซผม ให้รับเพื่อนทันทีเลย เมื่อสามเดือนที่แล้วยังให้สัมภาษณ์ว่าอยู่คนเดียวได้ ต่าย อดีตที่พี่พูดให้ลืมไปให้หมด พอพี่กบบอกให้รับเฟซพี่ตั้มทำไมถึงรับเลย ไม่ลีลาหน่อย พี่ต่าย ก็รับเลย คือกบอ่ะ เขาบอกว่านี่คือโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วนะ แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งคุยไปรับแอดเขาก่อน คนนี้นะ แล้วก็ส่งโปรไฟล์มาให้ดู และใช้แชทเฟซคุยกันก่อน ตอนที่เห็นก็ได้นะ ตอนที่เห็นมีไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักช่วยดูโปรไฟล์ไหม ต่าย ตอนนั้นต่ายอยู่คนเดียว แล้วก็เขาอยู่กับเพื่อน เพื่อนก็บอกให้รับเลย ก็คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วใครทักใครก่อน ตั้ม ผมทักก่อนก็ทักไปว่าสวัสดีก่อน มาในแนว นอบน้อมก่อน และเพื่อนที่ชื่อกบเขาก็คุยให้ก่อนว่า ต้องคุยกับตั้มนะ เขาก็คุยให้ก่อนประมาณนึง เราก็เริ่มคุยกัน คุยกันกี่วันถึงจะเปิดแชทวิดีโอคอล ต่ายวันเดียว ตั้มวันเดียวเลยครับ ทำไมอยู่ๆถึงไม่ให้เขาเปิดกล้อง ต่ายคือแบบมันจะมีประโยคที่กบคอยย้ำ เออเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วลองสักตั้งละกัน ไม่รู้ตอนนั้นมันอาจจะคลิกด้วยแหละ เพราะว่าเออก็มีความรู้สึกว่าอยากคุยนะ ทั้งๆที่ต่ายจำเขาไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเราเคยไปออกรายการอะไรด้วย เขาก็ทักมาแล้วก็คุยคุยไปคุยมา วันที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเขาก็จะไปดู แต่เขาก็ไม่ได้ดูแล้วก็คุยกันอีกวันหนึ่งก็วิดีโอคอลคุยกันจนตีสาม สี่ คือถ้ามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็คุยกันไป ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้ว แล้วกี่วันนัดเจอกัน ตั้มไม่กี่วันครับ ตอนนั้นผมเสนอตัวไปถ่ายละคร ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับ เพราะว่าเขาเลิกดึกสี่ทุ่ม แล้วพี่ต่ายว่ายังไง ต่ายเอาจริงๆนะ ตอนนั้นก็ปรึกษาเพื่อนๆในกองถ่าย เพื่อนรักช่างแต่งหน้า เขาก็บอกว่าแม่ต้องให้เขามานะ ซึ่งต่ายก็ไม่มีฟิลนั้นมานานที่มีคนมารอรับที่กอง พอเปิดประตูมาเจอกันครั้งแรกพูดว่าอะไร ต่าย เรายกมือไหว้เขา คนมีมารยาท เราเจอเขาเราก็สวัสดี ตอนนั้นก็เขินเขิน เขินบรรยากาศเป็นสีชมพู คือตอนไปกองถ่ายเขาก็วิดีโอคอลมา แต่วันนั้นเราถ่ายทั้งวันก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ บทก็ยาวมาก ก็ส่งมาให้เขาดูขอกำลังใจ เพราะเราไม่มีอะไรคุย แล้วพอเลิกกองก็ไปทานข้าวกันต่อ แล้วคุณทำอะไรหลังจากนั้น ต่าย ก็ตอนนั้นคุณตั้มเขาไม่ทราบเลยว่าเราอะนัดคุณแม่สีดากับเพื่อนๆทีมงาน นัดไว้ประมาณห้าคน แต่พอไปถึงมีเป็นสิบเยอะค่ะ วันแรกที่เจอกันเห็นว่าตกลงเป็นแฟนกันเลย ต่าย วันแรกที่เจอกันมันเบลอไปหมดเลย มันวิงวิงไปหมด คือด้วยความที่คุยกันตั้งแต่วันแรกที่ทักแชทมา แทบไม่ได้วางโทรศัพท์เลยอะค่ะ คุยวิดีโอคอล คุยตอนไปต่างจังหวัด เขานั่งรถตู้ไปก็คุยกันไปตลอด